เอ่อวันนี้เนี่ยนะครับมี เอ่อมีลูกศิษย์นะครับ คือคือไม่คือโทรศัพท์คุยกับอาจารย์แต่แต่ไม่ไม่เคยมาเรียนไม่เคยอะไรต่างๆเนี่ยมาเนี่ยนะครับแล้วก็เขา เอ่อลงทุนทำเรื่องกัญชาอยู่ทางภาคเหนือ นะครับแล้วก็ แต่ตัวเขาไม่ไม่ไม่เคยบอกอะไรนะไม่เคยบอกว่าเขาปลูกระบบไหนอย่างไรอะไรเนี่ยเขาเขาคงไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาดูตัวอาจารย์เนี่ยว่าตัวอาจารย์เนี่ยกำลังผลักดันเรื่อง Aeroponics เทคนิคน้ำขึ้นน้ำลงอยู่เพราะฉะนั้นพอตอนเขาปลูกระระบบอื่นหรืออะไรเนี่ยเขาก็เกรงใจนะแต่เพียงว่า ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าตัวอาจารย์เนี่ยเป็น เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรโคตรโคตรเก่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าในประเทศเนี่ยที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบบปลูกทั้งหมดเนี่ย ในเรื่อง Hydroponics และ Aeroponics เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศแน่นอนนะครับนี่ไม่อยากคุยแต่ก็แต่ก็คุยให้ฟัง นะเพราะว่าไม่มีใครสามารถทำอย่างอาจารย์ได้ในรายการ TV.กะโหลกกะลาไม่มี ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ที่ไหนก็ไม่มีก็ assume ว่าเขาไม่รู้เรื่องหรือไม่ทำไม่เป็นแต่ถ้าเขาทำเป็นช่วยกรุณาออกออกรายการหน่อยอาจารย์จะได้ไปนั่งเรียนมั้ง